คำง่ายๆที่คนไทยออกเสียงไม่เหมือนฝรั่ง EP 20 มะนาวเหลือง lemon lemon เน้นพยางค์แรก lemon มะนาวเขียวไม่ใช่ lemon ละ มะนาวเขียวเรียกว่า lime lime สลัดแบ่งออกเป็น 2 แบบ แบบ UK เน้นพยางค์แรก salad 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 แบบ US ออกสระแอ salad salad น้ำตาล sugar sugar เสียงชอช้างนะถูกแล้ว แต่ยืดออกมาหน่อยเป็น sh sh นะครับ ออกว่า shoe ถ้าจะให้เหมือนขึ้นไปอีก จือปากก่อน จือปากแล้วออกว่า shoe นะครับ shoe shoe แบ่งออกเป็น 2 แบบ แบบ UK ออกว่ากะ sugar เน้นพยางค์แรก sugar sugar แบบ US ออกว่า g sugar sugar